ทุกคนเลยค่ะก็กลับมาพบกับช่อง Irida For Fun ซึ่งวันนี้นะคะเราก็กลับกันในเกมคุเบอร์เกอร์อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำตามสัญญาใน อี พี ที่หนึ่งเลยนะคะซึ่ง อี พี ที่หนึ่งเราบอกแล้วนะคะว่าถ้าเรากลับมาเล่นเกมนี้นะคะเราก็จะไปกดตังค์ให้ดูไปซื้อร้านซูเปอร์มาร์เก็ตให้ดูวันนี้ก็จะมาทำตามแล้วนะคะตังค์น่าจะพอเพียงแล้วเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราเข้าไปดูกันเลยปิ้ว โอเคตอนนี้เข้ามาก็เกิดหน้าร้านเลยนะคะ โอเคเออตรงนี้มีตังค์นะคะขโมยตังค์ไปเลย ใครมาวาง วาง สูงจากมือต้องวางใกล้ๆฉันมือจะจะจับมือฉันไม่งั้นแกก็จะถูกขโมยเอาดี ตอนนี้ก็คุณทาโร่ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ คุณ
อะไร
เหมือนเดิมนะคุณทำเบอร์เกอร์ปะผมจะทำเฟรนช์ฟราย <laughs> แย่งแย่งแย่งซี โอ้โหเยอะเกินไปไหมแล้วถ้ามันพาไหม้เหรอพี่โอมันจะไหม้ก่อนไหม
ไม่
ไม่ดูแลดีๆด้วยล่ะเนื้อ ฉันจะดูแลเฟรนช์ฟรายเอง จะไม่มีวันให้เฟรนช์ฟรายเน่าอย่างที่แกเคยทำหรอก รู้นะสิ เมื่อไหร่เฟรนช์ฟรายจะ perfect หน่อย ระหว่างเราเฟรนช์ฟรายฉันเอาจานอันนี้ดีกว่าอันนี้จานของฉันนะอย่ามายุ่ง เฟรนช์ฟรายไปอยู่ตรงนั้นก่อนลูก โอเคน่าจะใกล้แล้วล่ะ เฟรนช์ฟรายใกล้แล้วใช่ไหม โอ้โหทำไมดิ้น ชักชักดิ้นอย่างนี้ล่ะลูกเฮ้ย perfect แล้วโอเคก็เราต้องเก็บตังค์ให้มากที่สุดนะคะเพื่อที่เราจะไปกดตังค์ได้นะคะถ้าเราไม่มีตังค์เราก็กดตังค์ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าตังค์แลกกับตังค์เออตังค์แลกกับตังค์รู้ไหมเออที่ไหนเขาทำวะตังค์แลกกับตังค์ว่าไหมแก ทำไมเอออันนี้เบอร์เกอร์ อันนี้ก็เบอร์เกอร์ อันนี้ก็เบอร์เกอร์ อันนี้เฟรนช์ฟรายเฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณใจเย็นก่อนนะครับ คุณอย่าเพิ่งไปจากร้านนี้นะครับ ร้านนี้ เออทำของไวนะครับ แกเร็วๆหน่อยสิ เขาจะไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ ก็ไอเบอร์เกอร์ไง ฉันก็ แกฝากทำไมฉันด้วยเฟรนช์ฟรายกำลังจะไปแล้ว ถ้าทำสองวันแล้วก็ดูแลไม่ได้ ไม่ไหวไม่ไหว แกดูแลไฟไฟให้ฉันด้วยนะ กดหน่อยดิ ก่อนอื่นเราขออนุญาตทำเออพวกอาหารก่อนนะคะ เออตังไม่สำคัญ อืมเราเอา เมนูของเราสำคัญกว่านะคะ ใช่ไหม เราต้องทำเมนูให้เสร็จก่อนนะคะ ไม่งั้นลูกค้าก็จะหนีออกไปแล้วตังเราจะหมดไปเปล่าๆนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆนะคะเพราะแบบอยู่บนเตียง อันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่า cast เกมในคอมแล้วอยู่บนเตียงได้ไง อันนี้เรา cast เกมใน iPad ใช่ไหม
อืม
มันก็เลย อยู่บนเตียงได้ อืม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  เมื่อไหร่จะเสร็จนะคะ ฉันรออยู่เด้อ แกสั่งอะไรมา
ไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวดูแป๊บ เดี๋ยวไปดูก่อนสั่งอะอ๋อ สั่งเนื้อนี่เอง โอ้โห รู้ทันใจเลย เร็วๆเลยสิเฟรนช์ฟรายก่อนที่เขาจะไป โอ้โห กำลังจะไปนะ คนรถไฟ เฮ้ย perfect แล้ว perfect เราจะเสียลูกค้ารายนี้ไม่ได้ โอเค เราจะเสียไปเปล่าไม่ได้ อันนี้เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ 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 เฟรนช์ฟราย โอเค yes จะต้องผมมาได้เลยครับ อืม อร่อย อร่อย ทันใจฉันด้วย โอเค yummy yummy โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการทางร้านเรานะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปกดตังค์ให้ดูแล้วก็ไปช้อปปิ้งให้ดูเลยค่ะ โอเค เออคุณไปด้วยไหม ฮะ
ไม่
ไม่ โอเค คุณทาโร่ไม่ไปด้วยนะคะ เราไปด้วย เราไปเองนะคะ โอ้ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลามืดท้องฟ้าสดใสนะคะ เวลามืดตอนไหนเขาท้องฟ้าสดใสกันนะ โอเค นี่ก็คือตู้กดตังค์นะคะ จะแลกด้วยตังค์ของเรานะคะ ถ้าตังค์ของเราเหลือหนึ่งบาทเราสามารถกดได้แค่หนึ่งบาทนี่ ถึงตู้ ที ที เอ็ม ก็จะบอกว่าเรามีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ โอเค เราไปดูก่อนนะคะ ว่าในเวลานี้มีอุปกรณ์ที่มีอะไรกี่บาทบ้าง นี่แกพ่อค้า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 ทำไมแกต้องทำหน้าแบบนี้ เหยียบหัวเลย เฮ้ย ร้อนเงิน เออ คุณพ่อค้าครับ ผมขอเงินที่อยู่ใต้นี้หน่อยนะคะ พอดีช่วงนี้ผมร้อนเงินนะครับ นี่แกว่าไงนะ เออ ผมขอละกัน เออ เมื่อกี้เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ช่างมาเถอะนะคะ โอเค ตอนนี้คุณทาโร่ได้กี่บาทเนี่ย คุณทาโร่มีแค่เก้าสิบสี่บาท โอ้โหก้าครับ เอาตัวเองให้เล่ากันเถอะ เบอร์เราจะเอาเบอร์เกอร์อันนี้นะคะ เบอร์เกอร์ที่เขายังไม่ไป เพราะว่าเราเป็นคนช้านะคะ เป็นคนขี้ช้า ก็เลยไม่เอาเบอร์เกอร์แบบ ยากๆนะคะ เอาเบอร์เกอร์ง่ายๆนะคะ เป็นคนง่ายๆ เป็นคนง่ายอะค่ะ เป็นคนง่ายๆก็เลย โอ้ยอย่าแย่งดิ
ของฉัน
โอ้ อันนี้ของฉัน แกไม่ อันนี้จานของฉัน
ขอ
ไม่เอา
เอาก็แกก็เอาอันใหม่
แต่พี่ห้ามแย่งเมนูไว้ได้นะ
เออ หนึ่ง เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษไม่จำไม่ได้เหรอ เมนูพิเศษไม่สามารถใส่ชีสได้
เมนูดาว
เมนูเดิมไม่สามารถใส่ชีสได้ไม่ใช่หรอ
ได้
ได้เหรอ
เออ
แล้วแต่แล้วแต่ เราเอาไปอบก่อนนะคะ
เอาอบเพื่อ
พี่อ้อมว่าแบบนี้มันได้ไหมอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ได้ไหม
ไม่ได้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 
โอเคขอบคุณขอบคุณ เอออ๋อต่อไปใส่อะไร ใส่เนื้อ ขอแย่งเนื้อหน่อยนะ
เฮ้ยอยา อืม
อ่าให้ก็ได้ให้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาอันนี้ perfect แล้ว โอเคฉันเอาไปแล้ว เอาไปแล้วแย่ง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 ของ perfect ต่อไป
ก็แบบ
เหลือแค่ผัก ยา โอ้อ๋อแกนึกว่าชีสกระเด็นใส่
เออ
โอ้ยเออใส่ได้สินี่นะ โอ้อะไรของฉันเนี่ย
เดี๋ยวดิ
เป็นบ้าอะไรเนี่ยอย่ามา เตะเลยโอ้ มายุ่งอะไรกับฉันเลยทำไมต้องตัดหน้าตัดตา เฮ้ยฉันย้ายที่แล้วถ้าแกจะตัดหน้าตัดตาอะไรขนาดเนี้ย
ว่าอีกเมนู ดาว ยังไม่ ยังไม่ไป
โอ้ย โอ้ยระวังหนูด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้เห็นในตอนนั้นได้เห็นแบบแบบมันหนูเหมือนหนู เนี่ยกุรกาครับอืมคนส่งฟัง แต่ฉันเอาเมนูนี้ก่อน โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันก่อนเลยนะคะ ไปไปไป นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้โหเช้าแล้วนะคะเช้าอันวันที่สดใสนะคะมามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะอุ้ยคือเราชอบซื้ออันนี้บ้างแต่มันไม่สามารถเสิร์ฟให้คุณลูกค้าได้ พี่ขอถามหน่อยเบคอนมันเอาไปทำอะไรได้อะ
ไม่รู้
เอาไปให้คนวิพี่ ไอ ลูกค้าดาวเหรอ
ไม่นะ มั้ง
มั้งเหรอ มั้งมั้ง เฮ้ยมีมีมีอันนี้ด้วยพี่โอ ที่
อะไร
เออเออกับกับดักหนู เอาไหม เอาดีโอเคโอเค หกบาทเองพี่โอถูกแค่ไหน หกบวกหกเท่ากับเท่าไหร่อะแปดปะ
นะ
แปดใช่ไหม
สอง
สิบสองโอเคงั้นสิบสอง
ด้ากลับมาที่บ้านเลย ด่วนด่วน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
อย่าบอกด้วยว่าพี่ทำไอ้เจ้าสิ่งนั้นน่ะ
ไม่
ไหนดู นะ โอ้โอ้โอ้ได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 ้
บ๊ายบาย
ไอ้ได้ทิ้งแมวมาตั้งนานแล้วพี่โอ
ฮะ
ใช่
What
ก็ในเกมไม่ได้มันจับแมวโคตรยากเลยพี่โอ ตังหาย อ๋อตังกระเด็นมานี่ ตังหายฉันจะโกรธมากเลยนะคุณพ่อค้าเพราะฉันเสียตังตั้งเสียตังสิบสามบาทเลยนะคุณพ่อค้าคุณรู้ไหมเนี่ย โอเค แล้วก็สิบบาท หยิบมาสิ ก็กลายเป็นสิบสองบาท โอ้ย แกเป็นแบบอะไรของแกเนี่ยไอ้เจ้าตัง โอเค สิบสองบาทเพราะฉะนั้นฉันก็สามารถเหมาเจ้าสิ่งนี้ได้แล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เราสามารถเอาเออตังที่คุณลูกค้าทอนเรามาไป จ่ายได้
ล็อก
ใช่ ดีแค่ไหน โคตรเลยไหม หกบาท ฉันกำลังเอากล่องอันนี้ไปให้นะ กล่องกับดักหนู
ลองกับดักหนู
ใช่แล้วกล่องกับอ่ะโอ้โห นี่พี่อ้อ มารอเอากล่องกับดักหนู ตรง ข้าง ข้างตู้เย็นได้เลยนะ
โอเค ได้แล้ว
นี่ เอาทำไมต้องเอามาแบบนี้ ไอ้นั่นไม่ให้ พี่ต้อง
ขอ
เอาไปแค่นี้โอเคเปิดเลยโอเค
อ้า
ก่อนอื่นต้องเอาไปไว้ตรงนี้เลย หนูมันชอบมาทางนี้ เพื่อไม่ได้ต้องไปไว้ฝั่งนู้นเพราะหนูชอบมาทางนี้
ซื้อเฟรนช์ฟราย
อันนี้ไปก่อน แล้วก็มันชอบ เอารถออกไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยอ่ะ น่ารำคาญว่ะ สั่งเฟรนช์ฟรายเฮ้ยพี่ว่าพอดีเลยมีคนสั่งเฟรนช์ฟรายโคตรเยอะเลย แบบสามไรเดอร์เลยอ่ะสามไรเดอร์เลยอ่ะ เคเค เฟรนช์ฟราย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  เออเฟรนช์ฟรายเฮ้ยแมวดำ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 น้าพี่อ้อมันหนีไปแล้ว
อาหาร ไม่ชอบ
ฮะ
ไม่ชอบไม่ได้หรอก
ไม่ไม่ชอบไอ้ด้าแต่ไอ้ด้าจับกำลังจะจับมันไปไว้ ก็มันเป็นเกมเฉยๆ อะไรพี่อ้อเร็วๆพี่อ้อทำอะไร
ก็เฟรนช์ฟรายลงไปใน
แล้วเราจะเก็บทันยังไงเรา
เดี๋ยวเก็บทันเดี๋ยวไม่เก็บทันนะ
ได้ได้พี่อ้อเก็บทันได้เอาออก แค่สามอันก็พอ อันไหนไม่จำเป็นไม่ต้อง ไม่จำเป็น โยนเราไป
อะไร
รำคาญ อะไร นี่ก็ไม่ได้โอเคพอ เราจะหยิบอันนี้ เพื่อหยิบอันอื่นเอา อันนี้ perfect แล้วโอเคใส่จาน
อันนี้จะเอาทิ้งขยะ
เอาอย่า พี่โอ
อ๋อ
โอ้ยเอามา
อ๋อ ฉัน
ของไอ้ด้า
ของฉันฉันเป็นคนเสกมาเอง
ไม่เอาไม่ต้อง
ไม่ใช่ของฉันคนนั้นของฉันฉันเสกมาเองนะเนี่ย
ไม่เอาพี่โออย่าแย่งได้ปะ โอ้ ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไม่ไหวนะกับคุณนาโร่อะ
มันหมด แบตหมด
อืมทำไมก็ชาร์จไปสิ
ชาร์จไม่เข้า
โอ้โหหนูเป็นตัวตัวอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ โอเคทุกคนเราจะได้เล่นอย่างสบายไม่ต้องไปสนใจกับคนทาโร่แล้ว ดูสิเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาไฟไฟ มาใส่ในนี้ แมวดำแมวดำ เฮ้ยคน โอเคทุกคนก็สนุกมากเลยนะคะสำหรับการมาเล่นเกม Cook Burger ครั้งนี้นะคะสนุกมากๆเลยนะคะโอเค part หน้านะคะเราจะมาทำอะไรรอติดตามกันด้วยนะคะ part หน้าทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะเราอยากทำมากๆนั่นก็คือ ซื้อน้ำยา น้ำน้ำยาหนูนะคะ พี่มาบอกไอ้นั่นก่อนนะไหนน้ำยาหนู
เดี๋ยว
เขียว อืมสิบห้าบาท นะคะโอเค part หน้าเราจะมาทำเป็นแบบ เป็นหนูนะคะ ดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะจะแบบป่วนบ้านคนได้ ป่วนแบบ พวกคนได้ดีแค่ไหนนะคะมาดูกันเลย เราจะไม่เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์นะคะ <laughs> เอ้าแล้วเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย บ๊ายบาย